ปรุงครับ น้ำปลาแดกใส่เข้าไป ใส่พอดีแซ่บ ใส่หลายเค็ม <laughs> ผงนัว ตวดตวด อืม ใส่น้ำไปครับ สาวาน นี่พอดีนะ นี่ ปิดฝาไปเลยครับปุ๊บ นี่เดี๋ยวปั๊บ ฮะเดี๋ยวเอาเบิ่งกันอีกทียามสุก เออ ปวดแล้วปวดบวบวบเลยทีนี้นี่ ผักบัวพี่น้อง พริกกลางก่อนพริกกลางก่อน นี่ พุงป่าครับ ท้องป่านะนี่โอ้ครับขนาดเลย นี่ พริกกันครับพริกก่อน ได้บน นี่ มุกแบบ มุกหมอเลยนะจำเบะจำเบะ ปิดฝาไว้ นะไอ้น้ำมันกดคอ พอดีจำนะ เนี่ย ปวดปวดเลยบาดนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ จุกจุก โอ้ยใส่นี่ไหมคักขนาดเลยวะ เปียแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ พอดีแล้วพอดีแล้ว ถอดปลั๊กถอดปลั๊ก นี่ยังได้จับหน้า เทเลยเลย เดียวเดียวไปเลย นี่ เออ โอ้ ผักบอเจ้าว่านี่ เอื้อ อยากสิภาคว่าอยากสิภาคอี ผู้ใดไม่กินน้ำข่อยให้กินใส่ <laughs>